เริ่มแล้ววันนี้หลายพื้นที่เริ่มมีฝนตกหนัก ยิ่งอากาศร้อนยิ่งต้องระวังลมกระโชกแรงด้วยค่ะ ส่วนใครที่ไม่สมหวังสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้ายังได้ลุ้นฝนอีกชุดใหญ่ ฝนชุดต่อไปตกเยอะกว่ารอบนี้อีกค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆคลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 23 มิถุนายนค่ะ วันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมา พื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกแล้วบ้างคะ อย่าลืมแจ้งข่าวรายงานสภาพอากาศไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะคะ แต่ก็มีอีกหลายเสียงค่ะที่ยังบ่นเข้ามาถึงสภาพอากาศที่ยังคงร้อนและแล้งต่อเนื่องฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วแอดมินก็ขอส่งกำลังใจ ขอให้ได้รับฝนในช่วง 1-2 วันนี้นะคะ เพราะหลัง 1-2 วันนี้ไปแล้วหลังวันที่ 17 18 19 ค่ะฝนก็จะลดลงนะคะ อากาศก็จะกลับมาร้อนต่ออีก แต่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ในสัปดาห์หน้าวันที่ 20 เป็นต้นไป ฝนกลุ่มใหญ่ก็จะกลับมาตกอีกครั้ง มรสุมจะมีกำลังแรงขึ้น รอบหน้านะคะ ฝนจะตกเยอะกว่ารอบสัปดาห์นี้อีกค่ะ รวมถึงระวังในเรื่องของคลื่นลมแรงด้วยค่ะสำหรับวันที่ 14 และ 15 มิถุนายนนะคะ พื้นที่ที่ต้องระวังฝนฟ้าคะนองค่ะ กรมอุตุเตือน ภาคเหนือระวังฝนลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา และน่าน ภาคอีสานค่ะ ฝนจะเยอะที่สุดนะคะ 70% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางค่ะฝน 40% ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ กาญจนบุรี ราชบุรี ชัยนาท นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร โดยกรุงเทพปริมณฑลฝนจะเยอะกว่าค่ะ อยู่ที่ 60% ของพื้นที่ ภาคตะวันออกฝน 40% ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝน 60% ของพื้นที่ และตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนฝั่งอันดามัน ฝน 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดตรัง และสตูลค่ะ ต่อไปไปดูพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าจากกรมอุตุกันต่อค่ะ ในช่วงวันที่ 14 ถึง 16 มิถุนายน ร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนในช่วงวันที่ 17-19 มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่ร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศเมียนมาและลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนลดลงค่ะ แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนมากที่ยังมีฝนตกอยู่ก็คือด้านรับลมมรสุมค่ะ หลังจากนั้นในวันที่ 20 มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาและลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ทำให้ด้านตะวันตกของประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบางหรือเมฆครึ้ม แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีชมพูตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่น 100% อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยค่ะ ตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะคะ ช่วงสายๆค่ะ เริ่มมีฝนตกในช่วงของแถวกรุงเทพแถวภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ตอนล่างนะคะ พอช่วงบ่ายๆค่ะบ่าย2บ่าย3ของวันที่ 14 มิถุนายน ฝนก็เริ่มตกกระจายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีฝนตกหนัก และลมกระโชกแรงหลายพื้นที่เลยนะคะ นี่เป็นภาพถ่ายเรดาร์ในช่วงประมาณบ่าย2ถึงบ่าย3ค่ะ มีกลุ่มฝนตกเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคอีสานด้านตะวันตกค่ะ แถวชัยภูมิโคราชขอนแก่นนะคะ ส่วนภาคกลางยังค่อนข้างน้อยอยู่ค่ะ ภาคเหนือก็ยังค่อนข้างน้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นนี้คาดว่ากลุ่มฝนก็น่าจะตกกระจายเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมกลุ่มเมฆฝนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมค่ะ ส่วนใหญ่ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคอีสาน แล้วก็ภาคเหนือตอนบนค่ะ ไปดูแนวโน้มฝนจากแบบจำลองกันเลยค่ะ เริ่มดูกันที่3ทุ่มวันอังคารที่ 14 มิถุนายนค่ะ ภาคใต้ฝนจะลดน้อยลงนะคะ แทบจะไม่มีสีแล้วค่ะ ภาคตะวันออกยังมีสีอยู่แถวสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทราสีฟ้าค่ะ ภาคกลางค่ะ แถวกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณ นครปฐม อยุธยา ปทุมธานี สระบุรี แล้วก็แถวกรุงเทพปริมณฑลค่ะ ภาคเหนือจะมีสีเขียวเหลืองนะคะ ระวังฝนตกหนักด้วยในช่วงของตอนบนค่ะ แถวแพร่ ลำปางค่ะ พะเยา เชียงราย แล้วก็เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนเป็นสีฟ้า อุตรดิตถ์ น่าน พิษณุโลกเป็นสีฟ้าค่ะสำหรับภาคอีสานค่ะ เป็นสีฟ้าเขียวนะคะ แถวบึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษค่ะ แล้วก็ยโสธร ร้อยเอ็ด อุบลราชธานีเล็กน้อยค่ะ ตีหนึ่งวันพุธที่ 15 มิถุนายนค่ะ แนวโน้มฝนส่วนใหญ่อยู่ทางภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือด้านตะวันออก ภาคอีสานตอนบน และภาคอีสานด้านตะวันออกค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะ สีน้อยมาก โอกาสเกิดฝนตกน้อยมาก ส่วนใหญ่อยู่ในทะเลอันดามันค่ะ แล้วก็ชายฝั่งแถวจังหวัดภูเก็ต พังงา สตูล ภาคตะวันออกไม่ค่อยมีสีค่ะ ภาคกลางไม่มีสีนะคะ ภาคอีสานค่ะ จะมีสีแนวจังหวัดศรีสะเกษ อุบล อำนาจ มุกดาหาร นครพนม สกลนคร บึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี แถวพิษณุโลก น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ เชียงรายค่ะ จะเป็นสีเขียวเหลืองนะคะ ระวังฝนเยอะด้วยค่ะ ส่วนเชียงใหม่ ลำปาง พะเยาค่ะ ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ ตี 3วันพุธที่ 15 มิถุนายนค่ะ ยังต้องระวังฝนในส่วนของภาคเหนือพื้นที่เดิมๆเมื่อกี้เลยนะคะ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ค่ะ แล้วก็สุโขทัยนะคะ โดยสีเขียวเหลืองอยู่แถวพิษณุโลกค่ะสำหรับภาคกลางไม่มีสีนะคะ สีน้อยมากๆ ภาคตะวันออกก็มีแต่น้อยมากๆเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนใหญ่เป็นสีฟ้าจางๆ พื้นที่ติดทะเล ภาคอีสานเน้นทางตอนบนและฝั่งตะวันออกของภาคค่ะ สีเขียวเหลืองอยู่แถวบึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร กาฬสินธุ์ แล้วก็นครพนมค่ะ ส่วนสีฟ้าคือแถวจังหวัดขอนแก่น เลย หนองบัวลำพู นครราชสีมามีแต่ว่าน้อยมากนะคะ แล้วก็ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานีค่ะ 6 โมงเช้าวันพุธที่ 15 มิถุนายน อีสานฝนจะกระจายเพิ่มขึ้นอีกนะคะ กลุ่มสีเขียวเหลืองก็จะกระจายเพิ่มขึ้นค่ะ แถวอุดรธานี สกลนครค่ะ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร สุรินทร์ ศรีสะเกษนะคะ แล้วก็จังหวัดอื่น ที่มินแจ้งก่อนหน้านี้เป็นสีฟ้า ยกเว้นฝั่งชัยภูมิ โคราช บุรีรัมย์ค่ะ แล้วก็ตอนล่างของภาคที่ติดกับกัมพูชานะคะ ที่ไม่มีสีค่ะ ภาคตะวันออกยังน้อยอยู่ค่ะ มีสีจางๆ ฝั่งระยอง จันทบุรี ตราด ภาคกลางก็น้อยนะคะ มีแค่แถวพื้นที่ติดทะเลกรุงเทพสมุทรปราการค่ะ ภาคเหนือยังเป็นพื้นที่เดิมนะคะ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ค่ะ โดยสีเหลืองแถวพิษณุโลกนะคะสำหรับภาคใต้ 6 โมงเช้าวันพุธสีน้อยค่ะ ส่วนใหญ่อยู่ในทะเลทั้งสองฝั่งค่ะ แล้วก็บริเวณเกาะต่างๆนะคะ 9 โมงเช้าวันพุธที่ 15 มิถุนายน ภาคใต้เริ่มมีสีเพิ่มเข้ามาจากฝั่งอันดามันค่ะ สีฟ้าแถวพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล แล้วก็บางส่วนของสงขลานะคะ ภาคตะวันออกยังน้อยอยู่ค่ะ สีฟ้าแถวชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคกลางก็มีแค่ช่วง ตอนล่างนะคะ แถวใกล้ชายทะเล กรุงเทพ สมุทรปราการ สระบุรีค่ะ ภาคเหนือค่ะ สีอ่อนลงนะคะ แต่ว่ายังคงมีสีฟ้าปกคลุมอยู่ค่ะ ทั้งแม่ฮ่องสอน ตาก เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน พิษณุโลก เพชรบูรณ์ค่ะ อีสานสีลดน้อยลงนะคะ ความหนักของฝนจะลดลง ฝนก็จะเบาบางลงค่ะ โดยส่วนใหญ่ยังมีสีฟ้าอยู่ทางตอนบนนะคะ ตอนบนทุกจังหวัดค่ะ แล้วก็ฝั่งตอนออกของภาคนะคะ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร นครพนม อำนาจเจริญ อุบลค่ะ ส่วนฝั่ง โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ยังไม่ค่อยมีสีค่ะ เที่ยงวันพฤหัสที่ 15 มิถุนายนค่ะ ภาคอีสานด้านตะวันออกสีจะลดลงนะคะ แต่จะมาเพิ่มสีฟ้าทางฝั่งชัยภูมิ เลย โคราชแทนค่ะ ภาคตะวันออกเริ่มมีสีฟ้าเพิ่มขึ้นค่ะ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ฉะเชิงเทรา ภาคกลางเริ่มมีสีเข้ามาทางฝั่งกาญจนบุรีก่อนนะคะ แล้วก็บางส่วนของนครสวรรค์ อุทัยธานี ภาคเหนือค่ะสีเยอะขึ้นนะคะ สีกระจายเกือบทุกจังหวัดเลยค่ะ มีสีฟ้าปกคลุมนะคะ โดยสีเขียวเหลืองอย่างเช่นแถวเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน เชียงรายค่ะ แล้วก็เพชรบูรณ์แถวลมสัก ภาคใต้สีก็เยอะขึ้นนะคะ มีสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัดตั้งแต่ ประจวบเพชรบุรีลงไปถึงนราธิวาสค่ะ โดยมีสีเขียวเหลืองฝั่งจังหวัดระนอง แล้วก็แถวยะลานราธิวาสค่ะ บ่าย 3วันพุธที่ 15 มิถุนายน ภาคใต้ฝนเพิ่มขึ้นอีกนะคะ แล้วก็มีโอกาสตกหนักหลายพื้นที่ค่ะ สีเขียวเหลืองค่ะ แถวเพชรบุรีค่ะ แถวชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช แล้วก็ยะลาค่ะ นอกจากนั้นสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัด ภาคตะวันออกสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัดค่ะ โดยเฉพาะช่วงสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายกนะคะ ภาคกลางสีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตกมากขึ้นแต่ไม่ได้ตกทุกพื้นที่นะคะ อย่าลืมค่ะ โดยสีเหลืองจะอยู่ฝั่งกาญจนบุรีค่ะ ฝั่งนครสวรรค์อุทัยธานี แล้วก็ราชบุรีนะคะ ภาคเหนือค่ะ สีปกคลุมทุกจังหวัดค่ะ เป็นสีฟ้านะคะ โดยเฉพาะสีเหลืองแถวเชียงราย เชียงใหม่ค่ะ ลำปาง น่านค่ะสำหรับภาคอีสานสีก็เยอะขึ้นนะคะ แต่ว่ายังเป็นแค่สีฟ้านะคะ ส่วนใหญ่เน้นทางตอนบนของภาคค่ะ เลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี สกลนครค่ะ ส่วนทางตอนล่างของภาคก็จะมีบ้างเป็นสีฟ้านะคะ แถวโคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลนะคะ เน้นตอนล่างของจังหวัดค่ะ 6 โมงเย็นวันพุธที่ 15 มิถุนายน ภาคอีสานยังมีโอกาสเกิดฝนตกอยู่บางแห่งนะคะ สีฟ้ายังคงเยอะอยู่ค่ะ สีกระจายเกือบทุกจังหวัด ยกเว้นแถวจังหวัดเลย อุบลราชธานี แล้วก็แถวศรีสะเกษนะคะ ที่ฝนที่สีจะค่อนข้างน้อย ส่วนแถวบึงกาฬกับนครพนมมีสีเขียวเหลืองค่ะ ภาคตะวันออกสีเหลือแค่แถวสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทราเป็นสีฟ้าค่ะ ภาคกลางฝั่งกาญจนบุรีสีลดลงนะคะ แต่ว่าช่วงกลางๆภาคยังมีสีฟ้าอยู่นะคะ แถวสุพรรณบุรี นครปฐมค่ะ ราชบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี อยุธยาค่ะ ส่วนภาคเหนือนะคะ ก็เป็นแค่สีฟ้าอ่อนกระจายค่ะ อ่อนกว่าช่วงบ่ายนะคะ ฝนลดน้อยลงค่ะ มีสีฟ้าแถวแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย น่านค่ะ แล้วก็เพชรบูรณ์ ภาคใต้ค่ะ สีลดลงบางพื้นที่นะคะ โดยส่วนใหญ่ยังมีสีเยอะอยู่ทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ เน้นฝั่งอ่าวไทยมีสีทุกจังหวัดเลยนะคะ ส่วนฝั่งอันดามันสีจะเบาบางลงค่ะ 3 ทุ่มวันพุธที่ 15 มิถุนายนค่ะ ภาคใต้ไม่มีสีแล้วนะคะ ภาคตะวันออกเหลือแค่แถวสระแก้ว ปราจีนบุรีค่ะ ภาคกลางไม่มีสีแล้วค่ะ ภาคเหนือสีลดลงเหมือนกันนะคะ เหลือสีฟ้าแถวแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชรค่ะ แล้วก็เพชรบูรณ์เล็กน้อย ส่วนอีสานยังมีโอกาสเกิดฝนตกเยอะอยู่นะคะ โดยเฉพาะในช่วงกลางๆภาคค่ะ แถวขอนแก่น หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบล อำนาจเจริญ มุกดาหาร สกลนครค่ะ ส่วนทางตอนบนของภาคนะคะ จังหวัดที่ติดกับลาว แล้วก็ช่วงใกล้ชายแดนกัมพูชาไม่มีสีค่ะ ตีหนึ่งวันพฤหัสที่ 16 มิถุนายนค่ะ ภาคอีสานมีสีนะคะ เน้นทางตอนบนของภาคค่ะ และฝั่งตะวันออกของภาค จังหวัดที่ติดกับลาวทุกจังหวัดเลยนะคะ รวมถึงบางส่วนของชัยภูมิ ภาคเหนือค่ะ เน้นฝั่งเชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนฝั่งตะวันตกของภาค ฝั่งตะวันตกของประเทศ รวมถึงภาคกลาง ภาคตะวันออกไม่มีสีเลยนะคะ ภาคใต้ด้วยค่ะ ไปดู 6 โมงเช้าวันพฤหัสที่ 16 มิถุนายน สีลดลงนะคะ ในทุกภาค เหลือสีแค่ช่วงเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน แล้วก็บึงกาฬค่ะ ไปเที่ยงเลยค่ะ เที่ยงวันพฤหัสนะคะ เที่ยงวันพฤหัสมีสีส่วนใหญ่ทางภาคเหนือตอนบนค่ะ เชียงราย เชียงใหม่ น่านค่ะ นอกจากนั้นภาคอื่นก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูช่วงบ่ายค่ะ ชัดขึ้นนะคะ ฝนเพิ่มขึ้นแต่ยังไม่ค่อยเยอะค่ะ ส่วนใหญ่เน้นทางภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือ เชียงราย พะเยา น่านค่ะ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง ตากค่ะ อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ ภาคกลางเริ่มจากฝั่งกาญจนบุรีก่อนค่ะ พื้นที่อื่นยังไม่มีสี ภาคตะวันออกก็ยังค่อนข้างน้อยนะคะ บ่าย 3 วันพฤหัส มีสีเล็กน้อยแถวสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ภาคอีสานก็ยังน้อยอยู่ค่ะ มีสีเล็กน้อยแถวเลย หนองบัวลำภู ชัยภูมิ โคราช นครพนม มุกดาหาร สกลนครค่ะ แล้วก็อุบลราชธานี สำหรับภาคใต้ มีสีฟ้าส่วนใหญ่แถวตอนล่างค่ะ ตั้งแต่สุราษฎร์ตอนล่างหรือว่านครศรีธรรมราชลงไปถึงนราธิวาสนะคะ มีสีเยอะกว่าทางตอนบนค่ะ 6 โมงเย็นวันพฤหัสภาคใต้สีลดลงค่ะ มีสีส่วนใหญ่ทางตอนล่างนะคะ สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส จังหวัดอื่นมีบ้างเล็กน้อย ภาคตะวันออกสีแทบจะไม่มีแล้วค่ะ ภาคกลางมีแค่ฝั่งกาญจนบุรี นครสวรรค์นะคะ สรุปวันที่ 16 ฝนจะลดลงนะคะ ไม่ได้เยอะเหมือนวันที่ 15 ค่ะ สำหรับภาคเหนือค่ะ ยังมีสีอยู่บ้างนะคะ แม่ฮ่องสอน ตากค่ะ เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยาค่ะ สุโขทัย กำแพงเพชร ภาคอีสาน สีก็ลดลงค่ะ เย็นวันพฤหัสมีสีส่วนใหญ่ทางหนองคาย บึงกาฬ อุดร สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ แล้วก็อุบลราชธานีค่ะ 3 ทุ่มวันพฤหัสค่ะ มีสีส่วนใหญ่ทางภาคเหนือนะคะ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน เชียงใหม่ ลำปางค่ะ อีสานมีเล็กน้อยแถวขอนแก่น ภาคกลาง ภาคตะวันออกไม่มีสี ภาคใต้ก็น้อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ดูแนวโน้มฝนกันคร่าวๆนะคะ 2 วันค่ะ เมื่อวานดูแบบ 10 วันไปแล้วนะคะ สรุปแล้วนะคะ วันที่ 15 มิถุนายนนี้ค่ะ ฝนก็จะตกเยอะอยู่นะคะ ได้ลุ้นฝนกันเยอะอยู่ค่ะ แต่พอวันที่ 16 ค่ะ ฝนจะน้อยกว่าวันที่ 15 นะคะ และหลังจากนั้น 17 18 มิถุนายนค่ะ ก็มีฝนอยู่แต่ว่าบางพื้นที่เท่านั้นนะคะ โดยเฉพาะประเทศไทยตอนบน ฝนจะลดน้อยลงค่ะ ก็ ก็ต้องทำใจกันหน่อยนะคะ แต่ว่าสัปดาห์หน้าค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 20 มิถุนายน 21 22 ฝนก็จะกลับมาตกเยอะตกหนักอีกรอบหนึ่งค่ะ ใครไม่ได้รอบนี้รอลุ้นสัปดาห์หน้าเลยนะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ คลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝน ตั้งแต่คืนวันอังคารที่ 14 มิถุนายน ไปจนถึงคืนวันพุธที่ 15 มิถุนายนค่ะ สถานที่แรกบ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์ค่ำวันอังคารมีค่าฝน 2 มิลลิเมตร ส่วนวันพุธมีค่าฝนช่วงค่ำ 2 มิลลิเมตร ปะคำบุรีรัมย์ค่ำวันอังคารค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตร ส่วนวันพุธมีค่าฝนช่วงเย็น 2 มิลลิเมตรค่ะ หลักช้างช้างกลางนครศรีธรรมราช มีค่าฝนช่วงเย็นถึงค่ำของวันพุธ 3-4 มิลลิเมตร สิชลนครศรีธรรมราชค่ำวันอังคารมีค่าฝน 1 มิลลิเมตร ส่วนวันพุธช่วงเช้าค่าฝน 1 มิลลิเมตร และช่วงค่ำอีก 6 มิลลิเมตรค่ะ บ้านวังโบดและหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ วันพุธมีค่าฝนตั้งแต่เช้ามืดนะคะตี 1ถึงตี 4 1-6 มิลลิเมตร จากนั้นอีกรอบคือช่วงบ่าย 14 มิลลิเมตร และช่วงเย็นถึงค่ำ 3-4 มิลลิเมตรค่ะ แก้งคร้อบำเหน็จณรงค์และเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิค่ะ ค่าฝนค่อนข้างน้อยนะคะ มีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำของวันพุธแต่ว่าช่วงละไม่ถึง 1 มิลลิเมตรค่ะ บางไทรอยุธยาค่ำวันอังคารมีค่าฝน 1 มิลลิเมตร ส่วนวันพุธตั้งแต่เช้าถึงเย็นมีค่าฝนต่ำๆช่วงละไม่ถึง 1 มิลลิเมตรค่ะ อาจมีฝนตกหรือว่าอาจจะเป็นเมฆครึ้มปกคลุมนะคะ บ้านแม่ละเมาจังหวัดตากค่ำวันอังคารค่าฝน 1 มิลลิเมตร ส่วนวันพุธเริ่มมีค่าฝนช่วงบ่ายถึงค่ำ 1-3 มิลลิเมตรศรีสำโรงสุโขทัยมีค่าฝนเช้ามืดวันพุธ 4 มิลลิเมตร ช่วงเย็น 2 มิลลิเมตร และช่วงดึกอีก 2 มิลลิเมตรค่ะ บ้านขนวนหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นค่ำวันอังคารค่าฝน 2 มิลลิเมตร ส่วนวันพุธเริ่มมีค่าฝนตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงช่วงเย็น 1-2 มิลลิเมตร 4 ทุ่มวันพุธต่อเนื่องถึงตี 1เช้าวันพฤหัสอีก 2-3 มิลลิเมตรค่ะ เกาะคาจังหวัดลำปางค่ำวันอังคารค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตร โอกาสเกิดฝนตกน้อย ส่วนวันพุธมีค่าฝนในช่วงเย็น 3 มิลลิเมตร เวียงสะ เคียนซา และพุนพินสุราษฎร์ธานี เช้ามืดวันพุธมีค่าฝน 2-3 มิลลิเมตร และอีกรอบคือช่วงเย็นถึงค่ำ 3-8 มิลลิเมตรค่ะ ดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร 4 ทุ่มวันอังคารมีค่าฝน 3 มิลลิเมตร ต่อเนื่องไปจนถึงเช้ามืดวันพุธอีก 1-4 มิลลิเมตร และอีกรอบคือช่วงค่ำถึงดึกของวันพุธ 2-3 มิลลิเมตรค่ะ โนนสูงนครราชสีมารวมทั้งด่านขุนทด วันพุธมีค่าฝนในช่วงเย็นถึงค่ำ 1-6 มิลลิเมตร กลางวันมีแดดเป็นส่วนใหญ่ อำเภอปงจังหวัดพะเยา ค่ำวันอังคารมีค่าฝน 9 มิลลิเมตร เช้ามืดวันพุธ 7 มิลลิเมตร และเย็นวันพุธอีก 3 มิลลิเมตรค่ะ บ้านสีชมพูโซ่พิสัยบึงกาฬมีค่าฝนตั้งแต่ค่ำวันอังคารนะคะ 2-6 มิลลิเมตร เช้ามืดวันพุธ 8-9 มิลลิเมตร ช่วงเช้า 3-8 มิลลิเมตร ช่วงค่ำ 9 มิลลิเมตร และเช้ามืดวันพฤหัสอีก 9 มิลลิเมตรค่ะ สุดท้ายคลองตะเกราฉะเชิงเทรามีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงเย็นวันพุธเล็กน้อยนะคะ ประมาณ 1-2 มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝน แจ้งชื่อสถานที่ตำบลอำเภอจังหวัด พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ